I'm walking alone, the streets are empty. The only
เดี๋ยวคลิปนี้จะพามาดูรถไถ
ว่านกเจ้าสิบินเจยเจิดนี้
อันนี้ เครื่องเสียงจากรถไถนะนี่
เขา นี่อยู่คนละกำปา
ปอด
ที่
โหดวะ
ป่าป่าไป บ่ควรดูรถจะนานอง
ปอด สุดยอดไหม
ใจประสงค์ห้างกลางบ้านก็พาดง
<laughs> เสี่ยเอ็มรถไถซิ่ง
คนใจต้องปลิวหายไปตามบอกความรักที่เคยได้จากน้องบินไป
โอ้ โหดแล้วอ่ะ
คือนกเจ้า น้ำในใบบ่ยังนิ่งน้องก็ใจเจ้า
เดี๋ยววะ อันนี้แสดงสด
ที่ที่เฮานั้นคิดไปไกล อวนเป็นพญา
ปอตัวลำโพงไหม
พาสองไกลคงสิได้เป็นคู่กันมา ว่านกเจ้าบินใจเจิดนี้หักเฮาที่อยู่คนละกันไป ที่
ดูอ่ะ
ก็ป่าป่าไป บ่ควรผู้รถจะนาน้องใจประสงค์ห่างกลางบ้านอย่าพาดงคนใจต้องปลิวหายไปตามมองความรักที่เคยได้จากน้องบินไป
สุดยอดเลย
นกเจ้า
มีแผงแอร์ มีอะไรเรียบร้อยครับทำเองนะเนี่ยนะ หัวเก๋งเนี่ย ห้องเก๋งเนี่ย ดูข้างหลังนี่ยางโหดอ่ะ
ว่านกเจ้าบินเจยเจิดนี้หักเขานี่อยู่คนละกำไป
โอ้โห สุดยอด
ที่ข้างป่าป่าไป บ่ควรผู้รถจะนาน้อง ใจประสงค์ห่างกลางบ้านก็พาดงคนใจต้องปลิวหายไปตามมอง ที่เคยได้จากน้องบินไป นกเจ้า เจ้าบินเจยเจิดนี้ มีอยู่คนละไป ที่ข้า มาบ้าไป บ่ควร จะนาน้องใจประสงค์ทางกลางบ้านก็ว่าดง ใจ ปลิวหายไปตาม ความ ที่เคยได้จากน้อง บินไป คือนกเจ้า
เดี๋ยว ให้สัมภาษณ์ก่อน ใส่ power ไปไหมใส่ power
โอเวอร์เลยครับ
power amp อ่ะ
ซับเหลือ กระเด้ใส่ตู้
ใส่ โอ้นั่นนะ ตัวเดียวนี่ที่ลำเพื่อทุกอันนี่
บอครับ
ทั้งเสียงกลาง ใส่
ข้างบนอีก
โอ้นะ ปี โอ้ สันหลวมวะ เตะ ครับ โอ้มันดิตรึบเนาะ
ครับ
อ๋อนี่แอร์อยู่นี่ ปิดปิดจรวดกัน เออ
เปิดประทุนนี่เปิดประทุน
ปิด กี่โถ เอาเอาหน้าปันยังมาใส่นี่ เอาหน้าปันยังมาใส่ หน้าปันรถไถนี่ไหม
เขาแต่งสีเอาดิ
ฮะ
ถอดออกมาเฮ็ดสีเอา
โอ้ตั้งสีซื่อ
ครับให้มันเบิ่งมีมิติขึ้นไง
เขาว่าแอมอยู่อยู่ทั้งไอ้เสียงกลางก็เลยเสียงกลาง
นี่ครับ
เอ๊ะ
อยู่ข้างใน
โอ้เสียงกลางอยู่ข้างในนี่
ก็ก็ เจ้าต้องยืนขึ้นแล้วมองเบิ่งไงมันลุงมาล่างอยู่นั่นแหละว่าต้องให้ดอกยาครับ
อ๋อ แต่เพราะมันดังดีมันไม่มิก ดังดีแห้งเสียบจนแบบ
บ่
ดันดันหน้าอกเลยอ่ะ ดันหน้าอกเลยนะนี่นะ
นะครับสายไฟกับเส้นบ่หน่อยบ่ไง
เนาะ ป้าดูสายนี่เลย พวกน่ะทางนู้นขึ้นแล้วนั่นคอยได้เฮ็ดคลิปบ่เนาะมื้อนี้เนาะ อย่าเปิดลิขสิทธิ์เด้อให้คอยได้เฮ็ดคลิปนะเด้อ พวงมาลัยนี่เอาแนวนอนเนี่ยบ่นี่
เอาออกว่ะ
นั่นเอาออกได้จิเอาเอาออกยังไง เอา
อ้าวดึงนี่ครับ
โอ้
แหมดีนะไม่ใส่คอพับไปอีก
เอาผู้ใดครับบ่ได้เลยตอนนี้
อย่าความเถียงดิ
มี ไปยังไงเนี่ย ขนาดพวงมาลัยยังไม่ละเว้นนะนะ บ้าขนาด
คอพับอีกแจ๋วเลย
เออ แน่นอนขนาดเลย อันนี้ยังนี่ อันนี้ยังนี่คันเร่งป่ะ คันเร่งมือป่ะ
เล่ง
เอ่ออันนี้ยังนี่
ฮะ
อันนี้ยังเกียร์
เกียร์ครับเกียร์มั่ว
เกียร์มั่วผัวเมียจัง โอ้ยโหดว่ะ เอาพวงมาลัยไปเสี่ยงเลยกลับบ้านเมื่อไรได้เนี่ย
เนี่ยมันมีอะไรอยู่ข้างใน
<laughs> โอ้สุดยอด อันนี้ control ใบมีด อันนี้ control หาง ดูเลย นี่ยังเนี่ยนี่สวิตช์ยังนี่
ไอเปิดปิดไอ ว่าว control หลัง เวลาเขาสิดันลูกพออิสลามจะเด้ง
อ๋อ เออเห็นมันอิสระ
ใช่
บ่บ่บ่เดี๋ยวบังคับ
ใช่
ปล่อยมันถีบไปน้ำดินเลย
ครับ
เบาๆเลย
ครับ
เคยเห็นแต่ข้างหน้าล่ะข้างหลังก็มีสิเฮ็ดเอาสิ
ว่ามันมีมาเหรอห้องมาแปลงเหรอ
อ๋อ เคยเห็นแต่ว่ากดข้างหน้าลงแล้วพวกจันเดียมันสิมันมันจะมีแรงอย่างมีตั้งแต่แรงกดน้ำลูกกลับไหม
อ่าเขาเรียกว่าเขาเอิ้นว่าปิดว่าวใส่ว่าวทางเดียว ว่าวน้ำมันทางเดียว
เอาแบบมีลิขสิทธิ์ไหม
เอาลิขสิทธิ์เลยใช่ไหม
<laughs> เอาเอาจัดจัดจัดให้พี่เขา สุดยอดสุดยอด รถไถคันนี้ อะไรนะ
เดี๋ยวนี้แสดงคันนี้หน่อยนะ
อะไร
ยกล้อ
ว้าย ตู้ตู้พลุดออกแค่จังไหนมันเปิดประทุนไหนนะ มีหมอแบตจักลูกนี่
สองหน่อยครับ
หมอแบตสองลูกนะครับนี่ อันนี้ลูกนอกต่างหาก
พี่ท็อปเห็นลูกนี้พี่ออกมาไอ้ดีแล้วอ่ะ
ไหนอะ ลูกที่เปิดเครื่องเสียงนะ
พึ่งเลยดูดิ
ไม่ ก็เพราะมันเพราะสตาร์ทรถเลยไหม เขาว่าอยู่ทำไมเสี่ยเอ็มไม่สตาร์ทรถเพื่อนคนมีขุมพลังอยู่พี่ตอนนี้ ร้อยยี่สิบแอมป์
ลูกมุดสองร้อยคนพี่
ฮะ
สองร้อย
สองร้อยแอมป์ ไม่ แม่ง สุดยอดเลย เป็นรถไถที่หนักอุปกรณ์ที่สุด ไดสตาร์ทไดชาร์จ ขอไม้ไทยสิ ครับเอาพวงมาลัยไปเสียงเลย เอาเอาไปซ่อนเออเอาไปซ่อนเลย เอาไปซ่อนเออเอาไปซ่อนเอาไปซ่อนไว้กลับบ้านไม่ได้เลยเหรอ คอมแอร์ครับแยกต่างหาก ไดชาร์จ อันนี้เอาไปชาร์จเครื่องเสียง ฟังเลย